เมื่อวานข่าวร้ายเยอะนะ แต่กดเราไม่ลงนะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
เรา
อ่า
ไอช่วงระหว่างเทรดเนี่ยโอ้โหแดงตลอดแหละนะฮะไอช่วงต้นกับช่วงท้ายเนี่ยเขียวอย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้มาเขียวได้พี่อาทิตย์ช่วยประเมินตลาดหน่อยฮะ
ภาพตลาดวันนี้เราก็ยังให้มุมมองเป็น sideway ถึง sideway up คล้ายๆกับเมื่อวานนะครับคือตัวแรงส่งหรือว่ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยนะครับมันยังคงเบาบางอยู่อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับมูลค่าการซื้อขายก็ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านนะครับวันนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราจะมีวันหยุดในวันพรุ่งนี้ขั้นกลางหนึ่งวันนะครับแล้วก็มีหลายๆประเทศนะครับอย่างเช่นจีนญี่ปุ่น
ค่ะ อืม อืม
นะครับจะหยุดยาวนะจนถึงวันจันทร์หน้าเลย
ค่ะ
นะครับตรงนี้มันก็จะมีผลกระทบเชื่อมไปยัง flow ที่มันลิงก์กันอยู่นะครับระหว่างภูมิภาคนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ตัวมูลค่าการซื้อขายที่เป็น fund flow ของต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยมันลดลงไปอีกนะครับภาพหรือว่าปัจจัยเหล่านี้นะครับมันก็น่าจะทำให้บรรยากาศการซื้อขายเนี่ยของบ้านเราก็จะคึกคักแค่ช่วงเช้านะครับพอช่วงบ่ายเนี่ยก็จะลดช่วงบวกลงนะครับแล้วก็จะลงมาอยู่ในกรอบนะฮะที่ผมตีไว้ตรงนี้อันนี้สไลด์แชร์ขึ้นใช่ไหมฮะ
ขึ้น
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วฮะเป็นกราฟฮะกราฟ
นะครับ คิดว่ายังยังอยู่ในในกรอบในเทรนตรงนี้อยู่นะครับก็คือหนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามหกห้านะครับ
อืม
อ่าน่าจะยังอยู่เคลื่อนไหวตรงนี้นะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนวันนี้หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
อืม
นะครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ที่ที่เขาพยายามเบรกกรอบเดิมขึ้นมาเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นมา test ตรงนี้นะครับแต่พอชนแถวๆหนึ่งสามเจ็ดศูนย์เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันจะเริ่มมีแรงขายล็อกกำไรมันจะเริ่มมีแรงขายลดความเสี่ยงมันจะเริ่มมีความระมัดระวังนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม
index ที่มันขึ้นมาในช่วงเช้าที่มันอิง sentiment จากต่างประเทศเนี่ยมันจะค่อยๆลดช่วงบวกลงมาในช่วงบ่ายครับ
อืมครับผมพี่อาทิตย์ช่วยช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งนะฮะอ่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขส่งออกของเราเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับทางฝั่งของสสคเขาก็บอกออกมาเลยนะฮะว่าส่งออกไม่ดีเนี้ย
ค่ะ อืม
สงสัยประเทศไทยเราก็ไม่ไหวละก็ลด จี ดี พี ลงมาเลยนะฮะเหลือ
ค่ะ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเมินภาพด้วย
อืม
คิว หนึ่ง โอ้โหติดลบอ่ะถ้าติดลบนี่มันคือ technical recession นะพี่อาทิตย์นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการที่เราได้เงินมาเนี่ยตกลงว่าอันไหนอ่ามันมันให้ข่าวบวกข่าวลบหรือน้ำหนักมากกว่ากัน
คือถ้าถ้าดูในแง่ของตัวเลขส่งออกนี้ก็ต้องถือว่าน่าน่าผิดหวังนะครับเพราะว่ามันติดลบมากถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นการติดลบนะครับครั้งแรกในรอบแปดเดือนนะอย่างที่หลายๆคนได้เห็นกันนะครับแต่ถ้าเราตัดพวกทองคำพวกน้ำมันออกนะฮะมันก็ติดลบแค่
ค่ะ ค่ะ
ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในมุม in line กับที่ตลาดคาดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอ่าก็อย่างที่คุณแสบเรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านก็มีมุมมองลบทันทีเลยพอเห็นตัวเลขส่งออกมันติดลบมากกว่าคาดแบบนี้ท่านก็ มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ลงนะครับจาก สองจุดแปด เหลือ สองจุดสี่ หนึ่งในเหตุผลก็คือในเรื่องของตัวเลขส่งออกนะครับแล้วนอกนั้นก็จะมีในเรื่องของพอพอส่งออกมันไม่ดีกิจกรรมการผลิตมันก็ไม่ดีถูกไหมฮะอ่าไอคนที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับพอมันเต็มโรงงานปุ๊บแล้วไม่มีคนเอาไปขายต่อได้เนี่ยนะครับเขาก็หยุดการผลิตนะครับมันก็กระทบเป็นลูกห่วงลูกโซ่ไปนะครับและอีกมุมหนึ่งที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านวิเคราะห์เอาไว้ก็คือในเรื่องของเอลนิโญนะครับที่มันทำให้ผลผลิตภาคการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนนะฮะทุเรียน
อืม
ที่ปกติเนี่ยเดือนมีนาคมจะมีการส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปีนี้เนี่ยพออากาศมันร้อนมากอย่างที่เราเห็นข่าวเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยมันออก
อืม
ผลเนี่ยหรือว่าออกลูกเนี่ยนะครับมันเหลื่อมช่วงเวลาของมันไปทีนี้พอฐานสูงของปีที่แล้วเนี่ยก็คือมันมีการส่งออกเยอะเนี่ยกับปีนี้ฐานมันต่ำมันก็เลยทำให้ภาพของการส่งออกเนี่ยมันติดลบนะครับท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าในเดือนเมษาเดี๋ยวมันก็จะฟื้นกลับคืนมานะครับในภาพของของการส่งออกอีกทีหนึ่งแต่ผมมองว่าเดือนเมษานี่ก็อาจจะลุ้นเหนื่อยนะเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยเราวันหยุดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการส่งออกเองเนี่ยมันก็คงจะอยู่ในในในสภาพที่ค่อนข้างต่ำนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเงินดิจิทัลที่มันกำลังจะเข้ามากับ
แต่ อืม อืม
จี ดี พี ที่มันมันมันต่ำแบบนี้ในมุมของคุณแสบเนี่ยเราควรจะกลัวหรือเราควรจะให้น้ำหนักฝั่งไหนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าในมุมของผมเนี่ยในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยผมก็มองว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นณวันนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคุณอยู่เดือน
อืม
เมษาพฤษภานะนะครับแต่สิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์ประกาศมาเนี่ยคือมีนาคือมันผ่านมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมผมผมก็คงมองไปข้างหน้าฮะนะครับคงให้น้ำหนักไปที่ข้างหน้ามากกว่านะครับโอเคแหละดาว
อืม
จี ดี พี รวมมันอาจจะมีดาวไซด์นะครับถ้าหากว่า
อืม
จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้โตดีอย่างที่คิดแต่ถ้าทุกอย่างมันผ่านไปแล้วอะนะครับแล้ว คิว หนึ่ง ตรงนี้มันคือ bottom ไหมล่ะนะครับถ้าเรามองว่าได้ว่ามันคือ bottom อ่ะผมมองว่าตลาดก็น่าจะให้มุมมองที่มันเป็นบวกนะครับโดยเฉพาะเงินงบประมาณที่เราสามารถเบิกจ่ายได้แล้วนะครับตั้งแต่
ค่ะ
ต้นสัปดาห์เป็นต้นมานะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าเงินดิจิทัลที่จะเข้ามาอีกในช่วงปลายปีนะครับตรงนี้เรายังให้น้ำหนักฝั่งบวกอยู่ในในแง่ของ
อืม อืม
จี ดี พี ครับคุณแซคครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ดุลการค้าเห็นภาพจากพี่อาทิตย์ชัดเจนเลย
อืม
ก็ขาดดุลนะฮะจริงๆแล้วเขาประเมินกันว่าเดือนนี้จะบวกด้วยซ้ำนะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็ขาดดุลไปประมาณสักพันล้านนะครับก็
ติดลบค่ะ
ครับ
สามเดือนก็ล่อไปติดลบ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านอย่างที่อาทิตย์พี่อาทิตย์โชว์นะฮะเดี๋ยวจะมีดุลบัญชีเดินสะพัดออกมานะฮะในนี่น่าจะวันนี้แหละนะครับในฝั่งของแบงก์ชาตินะฮะมันมันจะติดลบแบบนี้เนี่ย
อืม ใช่
อืม
มันจะส่งผลต่อค่าเงินไหมครับพี่อาทิตย์ครับ
คือต้องอธิบายอย่างนี้นะเวลาดุลการค้าของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
กับของแบงก์ชาติเนี่ยไม่ค่อยตรงกันนะหลังๆนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
นะครับอ่าอย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่ดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุล สองพัน ล้านเหรียญเนี่ยมาจากดุลการค้านะ
อ๋อ
ดุลการค้านะครับเกินดุลเนี่ย
อืม
แต่พอมาดูของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยขาดดุลนะขาดดุลห้าร้อยห้าสิบล้านเหรียญถูกไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
แต่พอไปเป็นของตัวเลขของ แบงก์ชาติเนี่ยเกินดุลเป็นพันเลย
อืม
นะครับก็เลยทำให้ดุลกับดุลบัญชีเดินสะพัดนี่เกินดุลนะครับแต่
อืม
ค่ะ
ทีเนี้ยนะครับในมุมของกระทรวงพาณิชย์คิวเนี้ยนะเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับขาดดุล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขของแบงก์ชาติที่ออกมาเนี่ย มันมันจะไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าการเก็บข้อมูลมันต่างกันนะครับคุณหมอคุณแสบอันนี้ต้องอธิบายให้ให้ให้นักทุนเข้าใจกันนิดนึงนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้กังวลตัวดุลการค้านะแต่ผมกังวลดุลเงินโอน
ค่ะ
อ๋อ
นะเพราะดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมันคือดุลการค้าบวกดุลบริการบวกดุลเงินโอนถูกไหมฮะทีเนี้ยไอ้ตัวดุลเงินโอนเนี่ยทำไมต้องกังวลเพราะว่ามันเดือนมีนาถึงพฤษภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขาจ่ายเงินปันผล
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ก็คือขึ้น เอ็กซ์ ดี กันมาแล้วก็มาจ่ายปันผลมีนาจนถึงพฤษภาพอจ่ายปันผลปุ๊บนั่นหมายความว่าฝรั่งเขาจะเอาเงินกลับประเทศเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินโอนก็จะติดลบนะพอเงินโอนมันติดลบปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าดุลการค้ามันติดลบเหมือนกับของกระทรวงพาณิชย์ปุ๊บ
อืม
เอาละทีนี้เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะดุลโอนก็ติดลบดุลการค้าก็ติดลบไปลุ้นอย่างเดียวคือดุลบริการนะฮะว่า
อืม อืม
คนเข้ามาเที่ยวบ้านเรากับคนไทยที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยใครเยอะกว่ากันนะครับส่วนนั้นมันก็จะสุทธิกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อืม ครับ
ดุลบัญชีเดินสะพัดในมุมผมผมว่าลุ้นเหนื่อยอาจจะเห็นตัวเลขพลิกเป็นขาดดุลอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็จะกระทบต่อฟันโฟต่างชาติครับคุณแสบครับ
อืม ครับผมอ่ะนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเดี๋ยวกลับมาที่กราฟนะครับวันนี้ก็แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดถูกไหมพี่อาทิตย์แนวรับเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แนวรับอยู่ที่หนึ่งสามห้าห้าครับ
ครับผมอ้าวหุ้นที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
ตัวที่น่าสนใจวันนี้ผมผมเลือกตัวอิชิตันนะครับเป็นธีมสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนร้อนจัดนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราดูข่าวเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นภาพภาพนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
อืม
นี่นะครับก็คือ เอ๊ะนี่มันมองเห็นใช่ไหมฮะ
มองเห็นฮะโอ้โหเมียนมา
เห็นค่ะ
สี่สิบแปดจุดสอง
โอ้
เลยเหรอโอ้โห
โอ้โห
ใช่ครับก็คือเมียนมาเนี่ยสูงที่สุดอ่ะฮะเขาอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรถ้าใครเคยไปเที่ยวเมียนมาเนี่ยก็จะรู้ <laughs> ร้อนร้อนจริงๆนะครับแต่เขาก็บังคับให้เราถอดรองเท้านะ
อืม
นะฮะแต่ร้อนร้อนนะฮะ
ครับ
เมียนมาเนี่ยสี่สิบแปดองศานะครับอินเดียสี่สิบสี่นะครับกัมพูชาสี่สิบสามไทยสี่สิบสองแล้วก็ฟิลิปปินส์สามสิบแปดขนาดสามสิบแปดนี่ยังสั่งให้ปิดโรงเรียนนะเขากลัวลูกหลานเขาที่ไปเรียนเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมช่วงนี้สภาพอากาศร้อนแบบนี้ผมว่าเครื่องดื่มเนี่ยยังอยู่ในธีมที่เราโฟกัสกันอยู่
อืม
นะครับยังเข้ากับธีมการลงทุนซึ่งมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
ร้อนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คือคุณต้องขายของได้และคุณต้องมีกำไรด้วยและคุณกำไรของคุณเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีสถิติอะไรบางอย่างมันถึงจะมีความน่าสนใจหรือว่ามีความเซ็กซี่ในการเลือกนะครับซึ่งอิชิตันเนี่ยนะครับมันก็ถูกคาดหมายนะครับว่ากำไรของเขาในไตรมาสที่หนึ่งที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยน่าจะทำได้เนี่ยประมาณสักสามร้อยสามสิบล้านสามร้อยสามสิบล้านตรงนี้มันคือสถิติสูงสุดของอิชิตันในรอบสิบปีนะ
อืม
อืมครับ
นะสูงที่สุดในรอบสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งผลประกอบการคุณมาสอง
ค่ะ
ธีมคุณได้สาม price pattern คุณค่อนข้างสวยเลยนะครับมันเข้าทุกองค์ประกอบนะครับเราก็เลยเลือกตัวอิชิตันเนี่ยเป็น
อืม
top pick ตัวแรกของวันนี้นะครับแนวรับก็ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับแนวต้านนะฮะเอาสั้นๆก็ high เดิมตรงนี้ก่อนก็ได้นะ สิบแปดจุดสอง
อือฮึ
นะครับหรือถ้าใครมองไกลนิดนึงก็คือขึ้นไปจบรอบสำหรับรอบนี้ก็คือ สิบ เก้า บาท นะครับสำหรับ
ค่ะ
ครับ
ตัวอิชิ
อ่า
นะครับ
ค่ะตัวแรก
นะครับ ตัวแรกครับอีกตัวนึงครับ
ตัวนึงค่ะ
อีกตัวหนึ่งช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็น Golden Week นะฮะของของบ้านเราพรุ่งนี้หยุดแต่หยุดแค่
ค่ะ
อืม
วันเดียวในวันแรงงานถูกไหมแต่ในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะหยุด
ครับ
ยาวจนถึงวันที่หกเลย
โอ
นะครั้บ
อืม
แล้วของจีนก็หยุดหนึ่ง สอง สามก็คือหยุดถึงวันศุกร์ แต่บังเอิญว่ามันไปติดเสาร์อาทิตย์อีกนะครับก็เลยถูกยกว่ารอบนี้ก็เป็น
อืม
Golden Week ของเมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาบ้านเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับโอเคแหละถ้าเรามองแค่ช็อตสั้นๆในเรื่องของ
ค่ะ อืม
Golden Week เนี่ยคนก็อาจจะไปเลือกเอราวัณ
อืม
ไปเลือกเซนเทลถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ในมุมของเราเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะถ้าคุณจะเล่นท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ต้องมองให้มันยาวกว่านั้นขึ้นไปอีกไหม
อืม
ค่ะ
นะครับแทนที่คุณจะเล่นแค่ Golden Week อย่างเดียวเนี่ยคุณก็อาจจะมองไปในระยะไตรมาสที่สอง หรือว่าไตรมาสที่สามไหมนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งตัวมิ้นเนี่ยผมมองว่าเขา safe กว่าเพราะว่าเขามีในเรื่องของ High Season นะครับในยุโรปนะ
ค่ะ
อือฮึ
ฮะในช่วงไตรมาสที่สอง
ครับ
นะครับซึ่งมันจะเป็น low season ในบ้านเราถูกไหมฮะแล้วก็มันยังมี
อืม
Event Play ในเรื่องของฟุตบอลยูโร
อืม
นะครับมันยังมี
อืม
Event Play ในเรื่องของกีฬาโอลิมปิกหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
sentiment ในเรื่องของ Pop Mart นะฮะไอสินค้า Cry Baby
ค่ะ
นะตรงนี้มิ้นก็เป็นคนจัดจำหน่ายถ้าใครจะเล่นในเรื่องธีมตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือจะมองในแง่ของ valuation ในเรื่องของ อี วี per EBITDA ที่ถูกที่สุดในกลุ่มนะครับตอนนี้แค่แปดเท่าเองนะครับแต่ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเทรดกันอยู่ที่สิบสามเท่านะครับถ้าคุณเป็น
อืม
Fund Manager คุณเป็น นักลงทุนระดับโลกเวลาที่คุณเข้ามาลงทุนเนี่ยคุณคงไม่ได้มองแค่ธีมสั้นๆแน่นอนนะครับคุณคงต้องมองในเรื่องของ valuation เนี่ยประกอบด้วยนะครับว่าถ้าคุณซื้อนะครับเอราวัณกับเซนเทลเนี่ยนะครับ คุณก็ถือไปอีกสิบสามปีคืนทุนกับการที่คุณเลือกซื้อมิ้นนะครับแล้วคุณถือแค่แปดปีคืนทุนเนี่ยคุณจะเลือกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตัวมิ้นเองนะครับก็
อืม
support ทั้งในเรื่องของธีมแล้วก็ในเรื่องของ valuation ก็เลยเลือกมาเป็น top pick นะฮะตัวที่สองในวันนี้นะครับ
ครับผมนะฮะโอ้โหแล้วเขานี่
ค่ะ
เอ็น เอช Hotel นี่ เขาเรียกให้สัดส่วนรายได้มากกว่านะฮะในฝั่งของไทยซะด้วยนะครับก็คือมิ้นเข้าสู่
ค่ะ
High Season ด้วยนะครับเอานะฮะแนวรับแนวต้านตรงไหนนะฮะ
แนวรับก็สามสิบสามบาทเลยครับ low เดิมของวันนี้เลยฮะที่ลงมาตรงนี้นะครับผมมองเป็นโอกาสในการซื้อเลยนะสำหรับตัวมิ้นนะครับแนวต้านเนี่ยสามสิบสี่บาทนะครับสามสิบสี่บาทนะฮะเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแนวแนวเขาเรียกอะไรแนวเป้าหมายนะครับปัจจัยพื้นฐานคือสี่สิบสองนะ
โอ้
ในจอภาพนี้ไม่เห็นนะ
ครับ
ค่ะ
คือมันสูงวันนี้นะครับอ้าววันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ